สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว รถ 6 ล้อนะครับ จากยี่ห้อ Boom Racing นะครับตัวบอดี้จะเป็นของทีมลัฟฟี่นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวแชสซีเนี่ยจะเป็นของทีมลัฟฟี่นะครับซึ่งก็จะเป็นคานที่ทำคล้ายๆของ RC4 นะครับ แล้วก็ตัวแชสซีก็เป็นทีมของทีมลัฟฟี่เกียร์อะไรก็เป็นของทีมลัฟฟี่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับก็คือตัวแชสซีนะครับก็เป็นของ Boom Racing นะครับคานนะครับคานก็เป็นของ Boom Racing นะครับ เป็นตัวคาน BRX 90 นะครับ Boom Racing เนี่ยก็จะมีคาน 3 ความกว้างนะครับมี 70 แคบสุดแล้วก็ 80 กลางๆนะครับแล้วก็ 90 นะครับ 90 ก็คานก็กว้างเท่ากับของ RC4 เลยนะครับ แต่ว่าคานของบูมเนี่ยก็มีชื่อเสียงนะครับว่ามันมีความ แข็งแรงนะครับ ทั้งเฟืองนะครับทั้งตัวน้ำหนักของคานตัวน้ำหนักคานเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเมื่อมีน้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็สามารถที่จะกด น้ำหนักถ่ายน้ำหนักเนี่ยลงสู่พื้นนะครับ ได้ดีแล้วก็ทำให้รถเราเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เกียร์ ก็จะเป็นเกียร์ของ บูมนะครับเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับซึ่งใส่อยู่ใน BRX01 ตัว Toyota Killer Body นะครับแล้วก็ตัว Chassis BRX01 แล้วก็ซีรีส์2ซีรีส์3นะครับใช้เกียร์ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยก็เหมือนกับว่าถอดมาจากตัว ถ้าเป็นล่าสุดก็คือเป็นแลนนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย ทั้งหมดเลยนะครับคานมีทั้งหมด3คานเลยนะครับเป็น90หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนควบต่างๆเกียร์ก็เป็น2เกียร์เพราะว่ามี servo เปลี่ยนเกียร์มาให้ด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องซื้อก็จะมี speed motor นะครับแล้วก็ receive นะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ ตัวแชสซีเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ออกมาแรกๆเนี่ยมันจะเป็นแชสซีที่เป็นคาร์บอนนะครับซึ่ง แฟนคลับของบูมก็ไม่ชอบนะครับแฟนคลับก็ชอบ แชสซีที่เป็นอลูมิเนียมมากกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเราได้มาเป็นแชสซีอลูมิเนียมนะครับก็ของแถมที่ให้มานะครับก็คือจะเป็นตัวหมานะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยบูมก็จะให้หมาของบูมนี่มีหลายแบบมากเลยนะ ก็สวยมากด้วยนะครับ ถ้าใครมีซ้ำๆอยากจะมาแลกก็บอกได้นะผมมีซ้ำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว โช้คนะครับโช้คของบูมก็จะเป็นโช้ค KUDU นะครับความสูง 90 มิลนะครับ ยางนะครับเป็นยางเป็นล้อขนาด 1.9 นะครับ ยางก็เป็นยาง Maxgrappler นะครับ สูง 97 นะครับกว้าง 32 มิลนะครับเป็นยางที่มีความเหนียวนะของบูมนะครับ เป็นยางแบบดอก mud terrain นะครับแล้วก็จับ การจับเนี่ยก็รู้สึกว่า รู้เลยว่ามันมีความจิกนะครับความ ติดมือนะครับด้านข้างก็จะมีตัวสำหรับเป็นดอกยื่นออกมาสำหรับการจิกขึ้นด้านข้างนะครับ คร่าวๆสำหรับตัวเชสซีของบูมเนี่ยก็จะมีให้ครบเลยนะครับเป็นเพลาก็เป็นเพลาโลหะนะครับ คานก็เป็นคาน BRX90 นะครับมาถึงตัว body นะครับ body ก็จะเป็นตัวลักษณะนี้นะครับ body เนี่ยจะเป็นของทีมรัฟฟี่นะครับทีมรัฟฟี่ก็จะทำ body นี้ออกมาตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย body เป็นแบบเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแชสซีเป็นของบูมนะครับ อันนี้เป็น body ที่สามารถเปิดประตูได้นะครับเปิดประตูได้4บานนี้มีประตูให้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้า1อันแล้วก็เปิดกับฝากระบะท้ายได้นะครับเป็นแบบกระบะนะครับ ก็ความยาวของ body เนี่ยก็คือ60เซนนะครับ60เซนนะครับความกว้างก็220มิลนะครับตรงนี้ ความสูง148นะครับ ก็ ใช้ล้อเหมาะกับล้อตัวนี้แหละนะครับ ล้อเขาก็ให้มา6ล้อเลยนะครับ แล้วก็ตัว อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอย่างเช่นพวก ภายในนะครับภายในก็จะมีพวกตัว คอนโซลหน้านะครับเบาะนะครับแล้วก็ ไฟต่างๆ กระจังหน้าอะไรนี่มีให้ครบนะครับแต่ผมไม่ได้รื้อออกมาเยอะเพราะว่ากลัวใส่ไปไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีครบให้นะแล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วยตัวแถมสำหรับตัว เช็คว่าตัวน็อตอันไหนขนาดไหนนะครับตัวนี้ แล้วก็สำหรับตัว body เนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับสำหรับการประกอบ body ก็ไม่ยากนะครับ มีให้หมดเลยนะครับนี่ก็บอกสัดส่วน body หมดเลยนะครับ ยาว600นะครับ600มิลนะครับ อ๋อที่นี่เขียน609นะครับกว้าง 213.5 นะครับสูง174มิลนะครับ ตัวนี้ ทำสีเองนะครับแล้วก็ มีสติกเกอร์ให้นะครับ สติกเกอร์ของบูมให้นะครับแล้วก็คู่มือในการประกอบแชสซีเขาก็ให้มาเป็นคู่มือของ BRX02 นะเขียนว่า Link Version ก็คือเป็นตัวช่วงล่างที่เป็น Link นะครับรูปแบบเดียวกัน เพราะว่าอันนี้ช่วงล่างเป็นลิงก์นะครับ แล้วก็ให้เล่มเล็กมาอีกนะครับ เล่มเล็กก็เหมาะสำหรับก็คือการประกอบสำหรับตัว 6 ล้อโดยเฉพาะนะครับ ก็หลักๆของการประกอบเนี่ยก็ใช้ตัวเล่มใหญ่นะครับ แล้วก็พอประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมาประกอบให้มันรวมร่างให้เป็น 6 ล้อเนี่ยก็จัดเล่มเล็กต่อนะครับ ไม่ยากนะครับ เพราะของบูมเนี่ยเขาจะ ละเอียดนะครับ เราก็อ่านล่วงหน้าไปสักหน้า 2 หน้านะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นตัวซีรีส์ เป็นตัวเลขประจำตัวนะครับของรถของบูมนะครับ อันนี้ก็คือเลข 613 นะครับ ก็เลขของบูมอย่างแบบนี้เนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ รถใครรถมันเลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ตัวนี้ก็ราคาดีนะครับ 27,900 บาทนะครับ ได้คาน ของบูมนะ แชสซีบูมนะครับ ช่วงล่างบูมนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทาง ไม่ใช่ 5 ช่องทางมีหลายช่องทางนะครับ ของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้งหมดก็ใช้ชื่อเดียวกันชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเป็นภาษาไทยได้นะครับ สินค้าแต่ว่าไม่สามารถที่จะสั่งสินค้าในนั้นได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะสั่งสินค้าเนี่ย ก็ไลน์มาในไลน์ผมนะครับไลน์ก็ HD Alien นะครับ หรือว่า Line at RC Scale Thailand นะครับ หรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook ก็นะครับ Facebook ก็ RC Scale Thailand นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งรูปแล้วก็รายละเอียดคุยกันทางแชทต่อนะครับ ก็จะได้ มีความรายละเอียดเพิ่มขึ้น แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าก็รบกวนโทรมานัดก่อนนะครับ เผื่อผมออกไป นู่นนี่ข้างนอกนะครับ จะได้เจอกันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ